ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ครับผมมีสินค้าจะมารีวิวให้เบิ่งครับผม พอดีผมสั่ง ปั้ม พ่นยา
มา
767 ครับ
ทำการ
มาจาก
ประกอบชุด
Shopee ครับ
เครื่องพ่นยา
ได้มาในราคาที่
7 ลอยกันนะครับ
แสนจะสบายกระเป๋าครับผม
นี้เราได้มา
ถ้าซื้อตามบ้านร้านค้าแถวบ้านก็
ในราคา ชุด
ประมาณ 2,000 กลางๆถึง 2,000 ปลายครับผม
ครับเป็นระบบลูกลอยครับ
แต่ที่ได้มานี่ก็
นะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องเลย
1,000 กลางๆครับผม
ในกล่องเขาก็จะมีแถม
1,000 กลางๆรวมส่งนะครับ
ถังน้ำมันมาให้ครับแล้วก็สายสะพาย
ได้มาตอน flash sale นะครับ
พ่นยาหนึ่งหัว
ถ้าใครสนใจก็
ก็พร้อม
ลองเบิ่งในแอป Shopee หรือ Lazada ครับผม
ก็จะมี
เพราะว่า
คู่มือมาให้หนึ่งอันครับ
ผมได้มาในช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่นกันครับ
แจแล้วก็ลูกยางครับ
ช่วงเดือน
มันจะประมาณนี้ครับ
66 ครับ
สายสะพายหนึ่งคู่ สายสะพายคู่นี้ผมจะ ไม่ใช้แล้วกันนะครับ
ใครที่สนใจก็
สายสะพายสำหรับของผมเอง ทีนี้เรามาดู
ลองติดตามเบิ่งครับผม
ประกอบ
อุปกรณ์ก็จะมีตามนี่ครับ
ก้านพ่นยา เครื่องเลยนะครับ
เขาแถมมาครบสุดเลยนะครับ
ก้านหมุนครับ
ทั้งถังน้ำมันสายสะพาย สายยาง แล้วก็ด้ามพ่นครับ เราก็
ล็อก
จับมาประกอบกันครับผม ประกอบด้าม
เข้าได้
พ่นก่อนเลยครับ
นี่เราก็จะประกอบ
สายก็จะให้ มาอย่างดีครับ ย่ำสายมาให้พร้อม
ครับ
แล้วก็ทำการ
นี้ เราก็จะมีลูกยางข้างในมาให้นะครับลูกยางสีเขียว
ต่อเข้ากับด้ามแล้วก็ต่อเข้ากับปั๊ม เครื่องครับผม
ก็ จะมีโอลิงลูกยางมา
เป็นระบบลูกลอยครับผม
แถม ด้วยนะครับ
สตาร์ทง่าย
สำหรับสำรอง
ในราคาที่สบายกระเป๋าครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้ครับผม
เข้ากับ ตัวปั๊ม
ใต้คลิปได้เลยครับ คนมีติด
กุญแจน่าจะเป็นเบอร์5
บ้านไว้ครับผม สำหรับคนที่ ทำไร่ทำนาครับผม ไปพ่นยาฮอร์โมน พืชผัก ข้าวมันข้าวโพด
ด้ามเลย
ได้สบายสบายเลยครับ
ได้ทำการทดลองกันครับ
ปลูกอ้อยครับ ที่ทำการเกษตรครับผม
ก็ไม่เป็น หน้าเหมือนกันครับเดี๋ยวผมไปหา
พ่นสารเคมี
ใหม่
นี่ก็จะมีแบบ
ใหม่นะครับ
วัยรุ่นครับวัยรุ่นฟันน้ำนมมาแจมนิดนึงด้วยครับ
ดูหมาแล้วอีเตยอ่ะ ไม่ดูแล้วการ์ตูนอ่ะ โอ้ย
ไม่สบาย
เล็บแพนด้า
มัน
ใจหมดเลย ใจหมดเลย ป้อนมาที่หนังมากินเนี่ย ป้อนมาดิ
ประกอบเสร็จก็ จะได้ตาม
โอ้ยพ่อน อืม
นี่เลยนะครับ
เอาน้ำอะไร
เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันครับผมว่าเครื่องจะติดง่ายมาก
ได้เดี๋ยวแม่ป้อนดู
มีปัญหายังบ่ครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับ
แพนด้า
ไปครับผม
จะโพสแล้วเนี่ย
ก่อนอื่นเลยก็ เติมน้ำมันก่อนนะครับ ส่วนน้ำมันนี่เป็นน้ำมันเบนซิน95ครับผม ผสม 2T ครับผมหรืออุตลุปนะครับผม ผสมส่วนผสมนั้นก็ มีกระป๋องที่เขาแถมมาให้นะครับผม เติมไป500ซีซี แล้วก็นี่แล้วก็เติมอุตลุปตามขึ้นไปถึง
เติมน้ำมันเข้าไปนะครับ
ขีดของเขามันจะมีบอก 25 ต่อ
น้ำมัน
1 ส่วนนะครับ
เบนซินผสม
เติมไปเลยครับ
ผสมอุตรุป
คือส่วน
แล้วก็ทำการปิดฝา
ผสมของน้ำมัน ตามที่กระปุกที่เขาแถมมาให้ครับ
นี้เรามาลองน้ำเปล่ากันก่อนครับ
ก่อนอื่นแล้วก็ลองนี่เราใส่น้ำเปล่าก่อนครับผม ยังไม่ได้ใส่ อย่างอื่นผสมครับ ใส่น้ำเปล่าทดลองกันก่อน ว่าปั๊มติดดีบ่ แรงบ่ครับลองปรับหัวปั๊มลองปรับหัวพ่นด้ามพ่นเบิ่งก่อนครับ ใส่งานจริงก็เดี๋ยวสิมารีวิวอีกทีนึงนะครับ ใครสนใจก็ คลิกที่ใต้ลิงก์ได้เลยครับผม มีทั้ง
เอา โอ้ยอัดไม่สนิทครับ
Shopee Lazada หรือจะ TikTok เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ครับผม ลืมปิดฝาน้ำซะงั้นนะครับผม
โอเค
น้ำไหลออกเลย
เรามาทำการทดลองกันครับ
มาลองกันเลย
เราทำการ เปิดน้ำมันครับ
กดวาล์วครับ เปิดน้ำมัน
ลองแยกน้ำมันดูครับว่าน้ำมันมัน
ลองแยกน้ำมันเบิ่งก่อนนะครับน้ำมันไหลถึง ก้นบ่ก้นคาบูหรือเปล่า
โอเคน้ำมันลงมาแล้ว
เปิดโชว์ครับ
เราทำการเปิดปิดโช้คไว้ก่อนครับ
ดึงโชคขึ้นให้สุดครับ
โอเคสตาร์ทดูครับ
แล้วก็ ดึงสตาร์ท พอให้ได้มีเสียงครับ
จับอันนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเค นี่ครับทำการ ปิดโช้คไว้ครับ
โอเคครับผม ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนคลิปนี้ครับมีประมาณส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปครับผม ฝากติดตามผลงานนั้นเลยครับได้ มีสินค้าใดตัวใดแล้วจะเอามารีวิวให้ ทีนึงครับผม